สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ วันนี้มุกมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่สำคัญมากที่อยากจะมาแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คืออะไรนะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่บังเอิญว่ามุกเนี่ย มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่สบายนะคะ ดังนั้น <laughs> จึงฝากเพื่อนนะคะที่ทำงานที่เป็นคนรัสเซียต้องการเช็คไวรัสในเลือดนะคะ อ่าเขาก็มีเจ้าตัวนี้มาให้นะคะ แต่ขอโทษนะคะเขาซื้อผิดนะคะ ตัวนี้สำหรับเช็ค เอช ไอ วี นะคะ คุณพี่สามารถหาซื้อได้นะคะ นะคะ ถ้าคนที่มีความเสี่ยงนะคะ หรือสงสัยว่าตัวเองนะคะ จะ เป็น โรคเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ เอช ไอ วี อะไรต่างๆนะคะ ตอนนั้นมุกช่วงนั้นเป็นโคโรนาใหม่ๆนะคะ <laughs> ต้องการรู้ว่าฉันมีไวรัสในเลือดหรือเปล่า ผมไม่สบายบ่อยนะคะ ดังนั้น <laughs> เลยขอเพื่ออะไรแนะนำให้ซื้อตัวนี้ไม่รู้แต่ขอโทษนะคะมันไม่ใช่นะคะ ตัวนี้มันเป็น ผลิตภัณฑ์ที่เช็คเลือดนะคะสำหรับคนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ นะคะ ก็คือถ้าใครนะคะไม่อยากไปหาหมอพบแพทย์มีความกังวลมากนะคะ ยังไงพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ก็ลองหาซื้อดูนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็น ที่ออไคเมียรัสเซียนะคะ มีขายนะคะ จะเป็น เป็นแบบนี้นะคะ ด้านในจะเป็นชุดตรวจนะคะ อ่า มุกตรวจไปแล้ว <laughs> ซื้อมาสองกล่องนะคะ ก็คือซื้อผิดนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ โอเค เขาก็จะมีแบบนี้นะคะ สำหรับท่านไหนนะคะ ที่ที่เมืองไทยนะคะ ที่อยู่ในองค์กรต่างๆ จะสั่งผ่านมุกก็ได้นะคะ มุกอยู่ที่นี่นะคะ ที่นี่จะ ค่อนข้างมีเยอะนะคะ เป็นกล่องด้านในนะคะ อ่า แล้วเราก็จะมีตัวนี้นะคะ ก็คือชุดตรวจ เอช ไอ วี ตัวนี้นะคะ เป็นอ่า แกะออกมานะคะ จะเป็นอ่าคล้ายๆอ่าผ้าพันผ้าผ้าในแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวกดนะ เช็ด เช็ดด้วยผ้าแอลกอฮอล์ตัวนี้ก่อนนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กดนะคะ กด นะคะ ด้วย ด้วยตัวนี้นะคะ เทออกมากดปึ๊บ นะคะ ที่ ที่นิ้วมือของเรานะคะ อ่า ใช้เจ้าตัวนี้นะคะ เก็บเลือดตัวอย่างเลือดนะคะ นะคะ เก็บ เก็บเสร็จแล้วอยู่ในหลอดนี้นะคะ คุณพี่เปิดซองนี้ นะคะ อ่า เปิดซองนี้ขึ้นมานะคะ ปึ๊บ นะคะ จะเป็นคล้ายๆแถบนะคะสำหรับตรวจครรภ์นะคะ เป็นแถบนะคะ คุณพี่หยดนะคะ เอาเลือดนะคะ ที่ที่ที่มีเนี่ย หยดลงไปนะคะ ที่ที่เจ้า ตัวทดสอบนี้นะคะ โอเค หยดลงไปในแถบแบบตัวทดสอบครรภ์นะคะ หยดลงไปนะคะ เสร็จแล้วคุณพี่เปิดเจ้าตัวนี้นะคะ สารละลายนะคะ ที่ใช้ทดสอบเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ แกะมาปึ๊บ หยดลงไปเลยนะคะ หยดลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ คุณพี่รอสักพักหนึ่งประมาณ สิบ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วเราก็จะมาเช็คผลนะคะ อืม เรามาเช็คผลนะคะ ถ้า ที่หน้ากล่องเห็นไหมคะ ขีดเดียวคือ negative นะคะ นะคะ เลือดเป็นลบนะคะ แต่สำหรับใครที่มีความเสี่ยงมันจะขึ้นมาเป็นสองขีดนี่นะคะ คือคุณติดเชื้อแล้วค่ะ นะคะ ก็คุณก็ต้องไปทำการรักษานะคะ ที่ถูกต้องถูกวิธีนะคะ ดังนั้นตัวนี้นะคะจะเป็นตัวทดสอบ เชื้อ เอช ไอ วี นะคะ แบบง่ายๆนะคะ โดยที่คุณแล้วก็แม่นยำด้วยนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องไปพบแพทย์สำหรับผู้ที่มีความอายนะคะ หรือสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยง คนที่มีแฟนเยอะๆนะคะ แล้วไม่ได้สวม ไม่ได้ป้องกันนะ ยังไงก็ถ้าถ้าใครอยากฝากซื้อนะคะ ออเดอร์มาได้นะคะ ทุกหน่วยงานนะคะ โอเค สาระดีๆนะคะ กับมุกกี้นะคะ ในการใช้ชีวิตที่เมืองนอกที่ไครเมียที่รัสเซียนี้นะคะ แนะนำกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ